รับมะม่วงเล่นกับเด็กเราก็เดินทางไม่อยากทำให้กล้องมันชัดเดี๋ยวเห็นรายละเอียดซึ่งความจริงก็เห็นเถอะเห็นได้ เราออกเดินทางละ วันนี้มาซื้อกาแฟก่อน And มัดเอ็ดพานมัดเอ็ดพานให้ทายว่าเพื่อนเล่นใครใคร แพ้แดระหว่างรอคุณหมอ <laughs> น่ารักเดี๋ยวโทรหาอ้วนก่อนอุ๊ย พุงออกขนาดนี้เลยเหรอ เสื้อมันโหดนะ เดี๋ยวนี้ใส่เสื้อครอปทุกวันแต่พุงก็ปิ้น เคเด้งก่อน ฮ่าฮ่า วันรอยยิ้มใหม่แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นคนใส่ฟันปลอม
ไม่รู้เรื่องหรอก
เออมันละลาย
รู้สึกตลกมากเลยอ่ะรู้สึกพูดไม่ชัดอ่ะ
จริตอ่ะ
อ้าวทำไมยังมีฟันมีเหล็กอยู่อีกอ่ะ
8 ปีที่ทำมารู้สึกเหมือนคน
แบบเลยที่ทำอ่ะ
รู้สึกเหมือนคนเป็นฟันปลอม
อ้าวทำไมไหนบอกว่าใส่รีเทนเนอร์แล้วไง
โง่กันเนี่ยอ้าวกูด่าใส่กล้องเลย แค่นี้กันนะเคยกระเคยอึก
มันคือถอดไม่ใช่เหรอ
น่ารักมากเลย
ใส่ไอ้เส้นๆนี่อยู่อีกเหรอ
ฮ่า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 
ก็เอา หับไปก่อนเวลานอนก็ออกเข้าได้หมด
ขี้มูกไหลเห็นไหมคุณหมอเห็นขี้มูก
นึกว่าถอดแบบไม่ต้องมีอีกเลย
เจอพี่เบิร์ดด้วย
โอ้มันไม่ได้หรอกเพราะมันยกเยกอยู่
เพื่อนอาจารย์นารินอะ แฟนหมอ แต่สวัสดีเขาทำนิ่งไงพี่เบิร์ดนี่ แอปเก่ง
จำไม่ได้แล้ว
สวยจังเลย ไปแล้วลายไหลตลอดเวลา เรียกข่าวใช่ ไว้แกฉันไม่ได้มาสิงห์บุรีนานแค่ไหนไม่รู้เลยฉันเพิ่งเข้ามารู้นี้ร้านลำพึงอ่ะมันมาเปิดใหม่ตรงทางเข้าสิงห์เหนือเลย มันไม่ไปอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลแล้วเป็นร้านใหญ่แบบมีที่จอดรถเยอะแยะเลยแต่ไม่รู้ว่ากิมมิคของร้านคือยังสั่งเมนูรอบเดียวอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้คือแบบ รถจอดเต็มเลยสงสัยรองรับแบบลูกค้าเยอะมาก ลำพึงลำพันมาอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยพอลงมาปุ๊บถึง อนุสาวรีย์สิงห์ก่อนถึงอ่ะเจอเลยตรงทางตรงอู่ของอาจารย์อัชรา แจ่มมากฉันก็ว่าเฮ้ยร้านอะไรวะคุณยังมันชื่อแต่ทำเป็นร้านใหญ่เลยอ่ะสีแดงแดง คือดี บ้านต้นน้ำก็ยังอยู่ ทำไอ้ฉันก่อนโอ้น้ำลายไหล มาปล่อยปลา ใครจำได้บ้าง กลายเป็นที่ประจำไปเลยอ่ะ ดูเขามีศาลากลางน้ำแล้วเห็นไหมเนี่ย ดีจังเลย แต่ขอลงก่อนนะไม่รู้ว่าจะทาง จะทำให้เราลงได้ง่ายหรือเปล่าขอจับเกาะก่อนเดี๋ยวจะร่วง ได้ยินเพลงปะ ตั้งใจให้ได้ยินเพลงนะเนี่ย <laughs> น้องเขาเป็นทุนการศึกษาเขาร้องเพลงถูกใจให้รางวัลไปละ เดี๋ยวดูเหงื่อ นี่มาซื้อต้นไม้เต็ม เดี๋ยวรอเขาร้องเพลงจบก่อนให้รางวัลไปละน่ารักมากร้องเพลงถูกใจ ดีใจ เมื่อวานตอนที่ไปทำฟันอะเฮ้ยสิวขึ้นนะ มันเป็นสิวเมนหมดอะแล้วก็ ไปเดินวัดใช่ไหม เหงื่อมันแตกร้อนทั้งตัวเลยแบบ จะเป็นลมก็เลยไม่ถ่าย วันนี้อีกแค่ไปเอาต้นไม้ลงอะ ลืมไปหมดเลยเพราะมันร้อนมากนาฬิกาไม่ได้ถอดตะกร้าไม่ได้หยิบ เนี่ย ว่าเป็นนู่นเป็นนี่ ลืมบอกเธอเรื่องซ่อมประตูโทรก็ไม่รับอีก ร้อนเหงื่อแตกไปหมดแล้วเนี่ย หญิงเธอก็ไม่รู้ที่ไหน ไม่เห็นจะมีใครมาทำงานเลย เธอบอกเธอมาทำงานคนเดียวไงวะ งง มะม่วงเนื้อมาเนี่ย มันยังไม่สุกดีเท่าไหร่มันเลยยังอมเปรี้ยวนิดหน่อยแต่มีข้าวเหนียวมูนแล้วนะ <laughs> อยากกิน วันนี้เป็นงานเช้าค่ะทำบุญตักบาตร ใส่ผ้าถุง ใส่บาตร ข้าวสวยข้าวสุกทำกับข้าว ดีเลย เรียบร้อย9 รูป แต่ทำไป10 รูปก็เลยใส่เป็นข้าวพุทธไปเลย เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะความจริงโปรเจกต์เยอะมาก แบบว่ามีเวลาวันเดียวก็ไม่รู้ยังไงเราคุยกับเธอแล้วเธอเพิ่งยังไม่ตื่นเลยน่ารักเสียงนิ้วนี่ เดี๋ยวค่อยเอาขนมลูกเต๋าไปฝากไว้ให้ ดึงทำไมเนี่ยเมื่อกี้เจ็บเลย คันๆ อันนี้ก็มาซื้อดอกไม้ เราจะไปไหว้ พระเจ้าตากสินวงเวียนด้วย โปรเจกต์วันนี้มีอะไรบ้างเยอะเลย หยุด3วันใช่ไหมวันแรกก็ไปหา รีเทนเนอร์ทำฟันมาที่ไม่ได้ถ่ายเนาะวันที่2เมื่อวานอยู่เวรทั้งวัน ก็ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรไปบ้างแต่ก็ได้งานเยอะเลยเหลือ ประมาณ2ข้อใหญ่ แต่ก็2ข้อใหญ่แบบ ไม่เต็มเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อวานนั้นก็ทำไปกึ่งหนึ่งละ ก็คืออาทิตย์หน้าเดี๋ยวเปิดอาทิตย์หน้าคือวันพรุ่งนี้อบรมทั้งวันใช่ไหมเช้า Expect by SCG ยังพูดไม่ค่อยชัดนะ ก็โอเค แล้วที่เหลือก็เดี๋ยวก็นั่งอัพข้อมูลตัวเอง แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไหว้วงเวียนเสร็จปุ๊บ จะลงไปส่งผ้าซักเพราะว่าเอาผ้ามา3วันแล้ว เลยร้านส่งตลอดเลยลืม ก็เดี๋ยวส่งผ้า แล้วถ้ายังมีเวลาเหลือๆอีกก็ อ๋อไปซื้อสบู่ไหว้ดำหัว ตอนนี้มีผ้าขนหนูแล้วแต่ยังไม่มีสบู่ดำหัว คือว่าไม่เอาหรอกพวกบำรุงกำลังอะไรเอาไว้ก่อน เอาสบู่มาผูกเป็นชุดๆแล้วก็ ถ้าเหลืออีกเอาน้องปันอาบน้ำน้องปันยังไม่ได้อาบน้ำเลยเป็น รอยเนี่ยรอยน้ำที่โขที่บ้านพัก เหลืออีกมีเวลาเหลืออีกก็ค่อยไปทำเลเซอร์จากกะลุย เดือนกว่าแล้วเนี่ย เลเซอร์จะโกรธละ นานแล้วเนี่ยขนจะกระแลขนหน้าแข้งยาวเพลยแหละ โอเคถึงวงเวียนแล้วจ้ะ จะหาที่จอดก่อนจะเดินเข้าไปยังไงเอ่ย ถึงแล้ว มาไหว้ก่อน ขออนุญาตขอพรแป๊บ นอกบทนิดหน่อยจ้า ก็มาถึงวงเวียนแล้วก็เลย มารดน้ำสักหน่อย เดี๋ยวมันจะแห้ง เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ก็เลย มาบ้านสักหน่อย มันเริ่มแล้งแล้วอ่ะ ไม่อยู่วันสองวันนี้คือน้ำผ่านเครื่องแต่ว่าไม่ได้เปิดเข้าไปเนาะ มารดน้ำก่อน ล้างด้วยเดี๋ยวเย็นนี้พรุ่งนี้ก็มาแล้ว แต่สงสารต้นไม้ โอเคแค่นี้
ชอช้างวิ่งหนี
ชอช้างวิ่งหนี
ชอช้างวิ่งหนีชอช้างบุ้มแบวชอช้างบุ้มแบวมีไหนล่ะชอช้างบุ้มแบวเอ
เออ
อเก่ง ขอขวดใส่น้ำเนี่ยขอขวดใส่น้ำไหนขอขวดใส่น้ำให้แม่ดูดิ ขอขวดใส่น้ำไหนเอาไปไว้เอาขอขวดใส่น้ำไปไว้
เก่งใหญ่แล้ว
เก่งไหมโอ้ยงองูใจกล้างองูงองู งองูแลบลิ้นแผลบๆอ่ะงองูแลบลิ้นแผลบๆอ่ะ งองูอ่ะแลบลิ้นแผลบๆแบบนี้แหละ เก่งไหนตรงนี้ค่ะ
แกมันมีเม็ดตานะ
ขอไข่รู้จักไหมขอไข่ค่ะขอไข่ขอไข่ขอ
หึ
ในกระทะ
ไข่อ่ะขอไข่อ่ะ
คืออะไร
ขอไข่ในเล้าขอไข่ขอไข่ที่เรียกอ่ะขอไข่
ผัดใส่หมูแต่ว่า
อ๋อ
นี่ขอไข่อยู่นี่ขอไข่
ไม่ต้องเอาหมูแบบละมั้ง
ขอไข่ขอไข่ เก่งเนี่ย มมมมพอคนต้องไปนั่งดูแล้วยายพูดอะไรโอ้โห
พอผมโดน
พอ
ชุดนี้มันใช่ทองกวาวไหมมันใช่มนต์รักลูกทุ่งไหม ข้าว่ามันเหมือนแม่เล้านะ
เดินนี่เดินมา
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง ตรึงตึงตึง
ไปเร็ว
เดินเดินเดินเราต้องมาพากันเดิน เดิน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  เอากราบก็ได้อะกราบกราบกราบ ชอบชอบพลังเยอะ ตีตูพอเลยเหรอ ตีตูฉันทำไม พุงแอ่นนะ
เวลาล้มก็